วิศวกรรมกระบวนการนะครับคือการเปลี่ยนวัตถุดิบในการผลิต ไม่ว่าจะเป็นโลหะ เป็นพลาสติก เป็นไม้ เป็นโพลิเมอร์ หรือเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรนะครับ ให้แปรรูปให้เป็น Product นะครับ โดยวิศวกรรมกระบวนการของเรานะครับ จะมีความใกล้เคียงกับวิศวกรรมเคมีเป็นอย่างมากนะฮะ โดยวิศวกรรมกระบวนการเนี่ยจะสามารถเปลี่ยนวัตถุดิบนะครับ ทั้งกรณีที่เกี่ยวข้องกับเคมีและไม่เกี่ยวข้องกับเคมีนะครับ ก็คือว่าเราจะเน้นเรื่องของกระบวนการทำงาน หรือวิธีการผลิตให้มันดีขึ้นนะครับ หลักสูตรของเรานะครับจะมีการออกแบบมีการควบคุมกระบวนการ โดยนำเทคโนโลยีสมัยใหม่นะครับเข้ามาในการเรียนนะครับ เช่นระบบควบคุมอัตโนมัติหรือว่า automation นะครับการใช้หุ่นยนต์ใช้ robot เข้ามาในหลักสูตรของเรา โดยหลักสูตรของเราเนี่ยจะมีความครอบคลุมในเรื่องของวิศวกรรมเคมีด้วยนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการออกแบบอุปกรณ์ การออกแบบโรงงานที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมการเคมีนะครับ ซึ่งทำให้เราสามารถเนี่ยขอไปประกอบวิชาชีพคือเข้าไปสอบได้นะครับ ก็คือเราเรียกว่าใบกวนั่นเอง สามารถขอใบกวของวิศวกรรมเคมีได้นะครับ ซึ่งจะเป็นการขยายโอกาสในการหางานให้กับนักศึกษาเรามากยิ่งขึ้นครับ แผนการเรียนของเรานะครับ มีทั้งหมด 2 แผนการเรียนนะครับ ก็คือแผนการเรียน 4 ปีวันธรรมดาสำหรับผู้ที่จบชั้นม.6 กับปวช นะฮะ อีกแผนหนึ่งจะเป็นแผนการเรียนเทียบโอนนะครับ ก็จะมีทั้งวันธรรมดาและก็วันเสาร์อาทิตย์สำหรับคนที่จบชั้น ปวส นะครับ ระยะหลักสูตรแค่ 2.5 ปีครับผม ความโดดเด่นของหลักสูตรของเรานะครับ ก็คือว่าในหลักสูตรเนี่ยจะมีการบูรณาการร่วมกับสาขาวิศวกรรมอุตสาหการนะครับ ก็คือสามารถขอใบประกอบวิชาชีพเพิ่มได้อีก1ใบ จากเดิมเนี่ยเราสามารถขอใบกวที่เราเรียกกันนะครับของเคมีได้ ทีนี้เนี่ยถ้านักศึกษาของเราเรียนเพิ่มอีก1เทอมนะฮะเราสามารถขอใบประกอบวิชาชีพเพิ่มในหลักสูตรของสาขาวิศวกรรมอุตสาหการได้นะครับพูดง่ายๆคือได้ใบกว2ใบเลยนะครับ ส่วนในแผนการเรียนเทียบโอนนะครับ2ปีครึ่งเพิ่มอีก1เทอมครับทั้งหมด 3 ปีสามารถขอใบกวได้2ใบเช่นเดียวกันครับ นอกจากนี้นะครับหลักสูตรของเรายังมีวิชาที่น่าสนใจใหม่ๆนะครับรับรองว่าไม่มีใครเหมือนนะครับอย่างวิชา Pilot Plant Study เนี่ยที่นักศึกษาของเราจะมีโอกาสนะครับได้สัมผัสการทำงานในโรงงานจริงนะครับซึ่งเป็นโรงงานที่มหาลัยเรามีอยู่นะครับก็จะเป็นพวกโรงงานน้ำดื่มนะครับโดยส่วนนี้นักศึกษาของเราจะมีการวางแผนการออกแบบในเรื่องของการผลิตในการคิดต้นทุนนะครับซึ่งเป็นโรงงานจริงเลยนะครับเริ่มตั้งแต่ต้นยันจบในเรื่องของ QC เราก็มีนะครับเรื่องของการแพ็กเกจนะครับผลิตภัณฑ์เราก็มีเหมือนกันทำให้นักศึกษาของเราเนี่ยคุ้นเคยเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานอุตสาหกรรมจริง เวลาไปทำงานจริงจะได้ไม่เคอะเขินนะครับสามารถทำงานจริงได้อย่าง smooth และก็ราบรื่นนะครับปรับตัวได้สบายครับผม หลายคนเนี่ยอาจจะกังวลว่าวิศวกรรมกระบวนการเนี่ยมันคืออะไร เราอาจจะไม่คุ้นเคยในระบบการศึกษาบ้านเรานะครับแต่ในความจริงแล้วเนี่ยสาขาวิศวกรรมกระบวนการเนี่ยเป็นตำแหน่งที่มีการรับสมัครงานค่อนข้างมากเลยนะครับในอุตสาหกรรมเนี่ยเขาจะใช้ชื่อว่า Process Engineer หรือว่าเป็นวิศวกรกระบวนการนั่นเองนะครับโดยหน้าที่รับผิดชอบของวิศวกรรมกระบวนการเนี่ยก็จะมีการออกแบบการควบคุมการพัฒนาเรื่องกระบวนการในการทำงานในอุตสาหกรรมนะครับนอกจากนี้นักศึกษาของเราเนี่ยก็สามารถทำงานในตำแหน่งวิศวกรเคมีได้เช่นเดียวกันครับดังนั้นเนี่ยถ้าใครชอบสายเคมีมากๆเนี่ยนะครับก็สามารถทำในอุตสาหกรรมเฉพาะด้านเช่นอุตสาหกรรมเคมีปิโตรเคมีหรือด้านโพลิเมอร์ก็สามารถทำงานได้เช่นเดียวกันครับ แหมเป็นคำถามคลาสสิกมากเลยเรียนไม่เก่งจบไม่ตรงสายเรียนได้หรือไม่นะครับขอตอบชัดๆเลยนะครับว่าได้แน่นอนขอแค่มีความตั้งใจก็พอนะครับ ถ้าอยากเรียนวิศวกรรมกระบวนการจริงๆนะครับอันดับแรกเลยนะครับค่อยๆหาข้อมูลจะรู้สึกว่าโอเคละอยากเรียนที่มหานครแล้วนะครับหลังจากนั้นเปิดใจครับที่จะพร้อมรับเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะครับแล้วก็เตรียมพร้อมกับเทคนิคต่างๆนะครับอันนี้ขาดไม่ได้เลยนะครับคือการที่เข้ามาเรียนที่มหานครนะครับเราจะมีสัปดาห์ O Week นะครับที่จะช่วยเรื่องของการเตรียมตัวในเรื่องของการเรียนนะครับจะมีการปูนะครับพื้นฐานเนื้อหาต่างๆนะครับทำให้นักศึกษาของเราเนี่ยเข้าใจและปีแรกเนี่ยจะไม่รู้สึกว่ากังวลคือลดความกังวลได้เพราะบางคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมาเรียนปีแรกจะปรับตัวได้ไหมครับ O Week จะเป็นคำตอบและช่วยเรามากในเรื่องของการเรียนนะครับนอกจากนั้นนะครับภาควิชาของเราวิศวกรรมกระบวนการและอุตสาหการเนี่ยผมเชื่อได้เลยว่าอาจารย์ทุกท่านนะครับใจดีแล้วก็สามารถปรึกษาได้ทุกเรื่องมีปัญหา walk in ได้นะครับติดต่อได้ทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Facebook หรือโทรศัพท์มาก็ได้นะครับทางภาควิชาเราแล้วก็อาจารย์ของเรานะครับยินดีนะครับให้คำปรึกษาไม่จำเป็นจะต้องมาเรียนปี 2 ปี 3 ปี 4 ก่อนมาเรียนก็คุยกันได้นะครับระหว่างเรียนก็คุยกันได้ครับจนจบไปเลยถึงแม้กระทั่งจบจะหางานยังไงอาจารย์ของเราไม่ทิ้งลูกศิษย์แน่นอนครับ